Happy New Year ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดี แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามจนถึงตอนนี้ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้ทุกคนมาช่วยผมก็คงไม่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อละ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆมากนะทุกคน โอเคสำหรับปีนี้ก็สู้ๆไปด้วยกัน ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นคาตา เอ พี ว่ะ ไปเล่นคาตาก็ได้ rune ก็ใช้ Rune Domination นะครับ คิวตโนเป็น Electrocute ส่วนสล็อตเป็นสาย Precision นะครับ เอ่อออกลองสอบมาทำไมวะเนี่ยน่าออก Dark Seal วะลืมไปว่าไม่ใช่กันเบสละ
No, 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 no.
โอ้ย เฮ้ย รอดปะเนี่ย โอเค โซลากาแม่งมาโลมวะ ผมจะเล่นเป็นคาตาริฟเมเกอร์ เอาได้นะเนี่ย อันตีเลยวะ โอเค ท็อปแม่งชนะเลนละ ได้เหรอเพื่อน โอเค nice แก๊งแรมมัด ปุ๊บ เฮ้ย โซลากาอันติ เอาอีกสักเพจหนึ่ง โอ้ ไม่ได้วะ เฮ้ย โอเค มันล่อซื้อนี่หว่า ตอนแรกผมพลาดจริงๆแม่งเล่น เอ พี ไม่ควรออกลองสอด <laughs> โอเค กลับบ้านเอาของก่อน ริฟเมเกอร์มันดีนะ มันได้ดูดเลือดด้วย ดาร์คซิลสิบสแต็กขึ้นเมใจก่อนแล้วกัน แล้วก็ดีทุกเลนเลยอะริเวนก็ได้กอริงเกอร์ละ อุ้ย อะไรอะ เฮ้ย เอาได้นะตรงเนี้ย ชุลมุนเหลือเกิน ตุ้ม เอ่อ ต้องได้แล้วปะ โก้ เออสวย เฮ้ยเอาได้มะ เอ่อ เอ่อแฟดแฟดได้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  แทงหน่อยแล้วมัด โอเค โอ้โหโซลการตี โคตรทีมเวิร์ก ดูดิ โอ้โหหนึ่งพัน รอดปะเนี่ยคาตาคาตามัน comeback โอเครู้เรื่อง เราลองไปช่วย เอาได้นะเนี่ยโหเดี๋ยวเดี๋ยว เป็น support จริงปะ บึบ ไปได้กลางดีกว่ามูมูไปละ อือหือ อะไรคือป้อม ดูดิ โอ้เถื่อนเกิน เฮ้ย อ้าวโดน minion ขัดซะอีก ปุ๊บ ขาป้อม ระวังนะ เฮ้ย เอาปะล่ะ เดี๋ยว <laughs> เข้ามาทำไมคาตา ไปเอาฟิลิออส แล้วมัดแฟต เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าเพนต้า นี่มันจะแทงเหรอไม่ได้แล้วมั้งเขาไม่ให้หรอกไป ไม่รอแรมมัดเหรอ เฮ้ย ช่วยด้วย ดีเวนคนเดียวก็ยื้อได้เป็นชั่วโมงอะ <laughs> ดูดิ เฮ้ย คีบจะตีบ้านแล้ว โอเค จี จี No ward เฮ้ย นี่คาริม โอเค อุ้ยคาริมอีกไหน เอ่อ โอ้ผมจะขึ้นเป็นนาชอชิ้นแรกนาชอลิปเมเกอร์อุ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคาทัด What โอเค <laughs> ที่มันก็ฆ่าป่าได้เราก็ฆ่าป่าได้เหมือนกัน อือหือ สวย teleport อย่างนี้จะดีแล้วเพื่อน <laughs> teleport ไปตาย เออ ไม่คุ้มเลย น่าจะ teleport เข้าป้อม อ๋อ
My crest is merely the first of many crowns.
โอ้โห ตานี้มีมอไฟยากอยู่นะ
These other queens,
มีตัวขัดเยอะ ตัวแทงก็เยอะ มันปล่อยรีบเล่นบนเหรอ อุ๊ย มอไฟจะตายแล้ว กำลังไปช่วย อ๋อ มันได้โยนี้ โอ้โห ชิบหาย เอาใครดีวะ มอไฟเดี๋ยว มันเอารีฟ
Still gracious to feign surprise.
ระวังคาตานะ ก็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  อุ้ย เรามาตีมอไฟได้ อ๋อ no นึกว่าจะได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้กลับบ้านเอาของ <laughs> อัตราแม่งรวยเลย ได้ double shutdown มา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  เฮ้ยเฮ้ยออกไป no ลงทำไม <laughs> เอามอไฟได้เนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ย โอเค เอาโยเนะต่อ เอ้ยไม่ใช่โยเนะ คาตา โยเนะทีมเรา สวย ไม่ต้องกดสัญญา เฮ้ย รู้เรื่อง โอ้โห <laughs> แปดเกลฟอสไล่ไงวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย ค่าหัวไม่ใช่น้อยๆ คาตา ได้ชัตดาวน์ไปอีก กลัวมันโหม่ง <laughs> ไม่ค่อยมีใครออกต้านเวทแล้ว เขาคงคิดว่าคาตาลิน่า เอ ดี หมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> กำลังไป เอ่อ เฮ้ย yes เพนต้า โอ้โห Happy New Year เพนต้า <laughs> เพนต้าครั้งแรกในปีใหม่ มันไปเลนล่างกันหมดเลยอ่ะ กำลังไป มีวอร์ดหรือเปล่า เฮ้ย นี่ดีกว่า Triple Kill โอ้โห โคตรแรงเลยนะ เอ พี คาตามันก็ยัง burst แรงอยู่ดี burst แรงกว่า เอ ดี อีกนะผมว่า โอเค จี จี